หรือเลือกคำว่าส่งข้อโต้แย้งครับ แน่นอนครับว่าคุณจะต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าคุณไม่ได้มีการใช้ลิขสิทธิ์นี้ เช่น คุณมีเว็บไซต์ในการใช้งาน หรือว่าอย่างอย่างเราก็ใช้ซาวลิขสิทธิ์ ซึ่งเราซื้อซาวลิขสิทธิ์แบบถูกต้อง เราก็สามารถส่งข้อโต้แย้งได้เช่นกัน แต่ถ้าหากไม่มีแล้วส่งข้อโต้แย้ง อันนี้อาจจะให้ผลลัพธ์ตรงกันข้าม เขาอาจจะบอกว่าเมื่อตรวจสอบแล้วปรากฏว่าผิดลิขสิทธิ์จริง ก็อาจจะทำให้บัญชีของคุณถูกระงับการมองเห็นนะครับ หรือว่าระงับบัญชี ถูกลดการมองเห็น หรือว่าอื่นๆตามมาก็ได้ แต่ว่าที่ง่ายที่สุดนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันหลายปีแล้ว แล้วก็ไม่มีคนย้อนกลับไปดู แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสร้างรายได้ไม่ได้ ง่ายที่สุดทำแค่นี้ครับ กดคำว่าลบวิดีโอออก แล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นเขาต้องการแจ้งว่าต้องการลบวิดีโอใช่ไหมนะครับ เราตอบว่าลบวิดีโอนะครับ คลิกได้เลย เห็นไหมครับวิดีโอของคุณถูกลบออกนะครับ แก้ปัญหาแล้วคุณไม่จำเป็นต้องดำเนินการเพิ่มเติมนะครับ ก็กดปิดได้เลยนะครับ นี่คือการตรวจสอบสถานะ แต่เราจะต้องรายงานสถานะ เพราะว่าฟีดข่าวหรือว่าเราไม่สามารถโพสต์ได้ ไม่สามารถไลฟ์สดได้ ไม่สามารถใช้ Messenger แชทได้นะครับ เราต้องกลับมาที่ขั้นตอนนี้ครับ ไปที่โปรไฟล์เหมือนเดิมครับ ไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน แล้วก็ไปที่ความช่วยเหลือนะครับ และที่คำว่ารายงานปัญหาทางเทคนิคคลิกได้เลยครับ